จากนาวินนะคะ พี่หนึ่งกาแฟ ไหว้กาแฟ ขนมจากมาวินนะคะ สวัสดีค่ะคุณมาวินจากคุณนัชชานะคะ แม่ใหญ่ยายน้องนีนคนสวยมาอีกแล้วคนสวยมาอีกแล้ว จากคุณหนึ่งนะคะ นาวินสวัสดีมาวินครับ วีชาแนลสวัสดีครับจากคุณเพชร11นะคะ สวัสดีครับคุณเพชร11คุณหนึ่งดีครับจากมาวินนะคะ เอ้ยจากนาวินนะคะ นันพันกันแล้ว <laughs> มาวินก็ไหว้ คุณเพชรแล้วก็กาแฟให้คุณเพชรนะคะ คุณมาวินคุณมาวินจากหนึ่งคุณหนึ่งนะคะ คุณแหลมดีครับจากนาวินนะคะ FC นาวินสวัสดีครับจากคุณเพชรนะคะ หนึ่งกันยาสวัสดีครับจากคุณเพชรนะคะ เอเอ เอเอ 5A แล้ว มาตลอดแต่ตอนนั้นไม่ได้พิมพ์อ๋อจริงใช่ไหมโอ้ยขอบคุณน้องเอเอนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่นาวินค่ะจากน้องนินนะคะ สวัสดีค่ะ 3A จากน้องนินนะคะ นาวินหรือมาวิน ทั้งสองเลยทั้งสองเลยค่ะ มีทั้งน้องนาวิน มีทั้งมาวินนะคะ มีทั้งน้องมาวิน มีทั้งน้องนาวินนะคะ พี่นิพาพรสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องวี สวัสดีค่ะ พี่นิพาพร พี่นิพาพร ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายนะ ทีก็จะอันนี้ไม่ทันนะคะ มัน จะเลื่อนเนาะ เพจคุณเพชรก็สวัสดีคุณนัชชานะคะ สวัสดีพี่หนึ่งพี่หนึ่งหัวเราะกากๆนะดีใจขอตัวเดินตลาดก่อนขอบคุณค่ะนะจ๊ะ พี่นิพาพรสวัสดีครับ จากมาวินนะคะ หัวใจกอดๆจากนัชชานะคะ สวัสดีพี่นิพาพรจากน้องนินนะคะ หัวใจกอดๆจากนัชชานะคะ น้องนินมาแล้วสวัสดีครับผม จากคุณเพชร11นะคะ หัวใจกอดๆจากนัชชานะคะ คุณหนึ่งกัญญา ดอกคุณหนึ่งกัญญาค่ะทักทายจากคุณนิพาพรนะคะ bye bye ค่ะนัชชา bye bye นะคะ ขอบคุณนะคะนัชชา เจอหน้ากันทุกวันเบื่อกันหรือยังยังยิ่งเจอยิ่งรักนะน้องนิน ยิ่งเจอยิ่งรักกันนะ ไม่เจอไม่มาก็คิดถึงนะไอ้เขาไปไหนนะเขาหายไปไหนนะ ยายนินยายนินตาเด็กสมบูรณ์จากนาวินนะคะ เปลี่ยนร่างเดี๋ยวงงขอบคุณครับขอบคุณครับ วินเบลนะคะ น้องนินก็หัวร้อนค่ะ สวัสดีน้องนินจากคุณเอนะคะ มาล่างไหนก็กอดกอดมาวินจากน้องนินนะคะ นาวินก็ส่งหัวใจกอดกอดมาให้ขอบคุณนะคะ มาวินกับนาวินครับขอบคุณค่ะ 3A สวัสดีครับจากคุณเพชรนะคะ11 ล้านดวงตาสวัสดีนะคะ มาวินหล่อกว่านาวิน <laughs> นี่เปรียบกันไม่ได้คนหนึ่งหล่อแบบมีอายุคนหนึ่งหล่อแบบเด็กๆนะคะ เมื่อวานนี้เขาเปิดหน้าก็หล่อนะ นาวินเขาหล่อนะบอกว่า เขาหน้าแบบนี้แหละ <coughs> กล้องเขามัวไงเอาหน้าแบบนี้ถึงจะหล่อเขาว่าอย่างนี้เนาะกล้องมันมัวนะ มาวินหล่อ <laughs> วินเบลสวัสดีครับจากเพจ11นะคะ สวัสดีวินเบลจากนาวินนะคะหัวเราะหัวเราะ แต่นาวินน่ารักใช่ ครั้งแรกที่พี่ไป ดูนาวินนะตอนนั้นพี่คนยอด sub พี่ได้ประมาณ200กว่านะ ไปดูนาวินพี่ว่าเออทำไมเขาพูดเพราะจัง พี่ก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาเป็นแบบว่าเพื่อนบ้านเราเนาะเพื่อนบ้านเราเขาจะพูดเพราะนะเพื่อนบ้านเขาจะพูดแบบ เสียงไอ้นี่หน่อยเนาะขอบคุณทั้งๆนะคะ จอดไว้เด้อเฮ็ดเวียกก่อนขอบคุณค่ะพี่อ้ายทั้งๆก็ส่งหัวใจสายลมให้ พี่อ้ายก็พักผ่อนบ้างนะคะเป็นห่วงนะคะจากน้องนินนะคะ นาวินแก่แล้ว <laughs> นาวินอายุเท่าไหร่ ยายนินปากหวานตลอดพอบ่าวเพชรมาก็บอกบ่าวเพชรว่าน่ารักหล่อ คุณอ้ายรวยสวัสดีครับ จากบ่าวเพชรนะคะ เขาจะไอ้นี่ของเขานะ